ไหนว่าเรายิงปืน
โอ้ยไม่ใช่ผม
มีคนยิงปืนไหม ขอโทษนะอาตมาไอ้หลวงพ่อนะ
แต่จริงพระไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ถอยออกไปก่อนเราถอยออกไปก่อน
ไม่ยากเลยอะไรเลยนะ
เอาไหนว่าเรายิงปืน
โอ้ยไม่ใช่ผม
มีคนยิงปืนไหม
อยู่ไหนอยู่ไหนไม่ใช่ผม ไม่ใช่อาตมา
ขอโทษนะ
รอปส2รอป 4
เข้าใจผิดนะเดี๋ยวขออนุญาตค้นตัวก่อนนะ
คนเลยคนเลยคนเลยเต็มที่เลย
หัวหน้า15นะครับ
ขอให้ผมหน่อย
ปืนที่ได้
ขออนุญาตค้นตัวหน่อยนะ
ปืนที่ได้
แก้ผ้า
อย่างใครเป็นคนยิงพี่พอจะรู้ไหม
แก้ผ้า
ก็ปืนก็พกอยู่อะ
ใช่ไหม
เอา120แล้ว120แล้ว
แก้ผ้า
ลูกนี้เนี่ยใช่ไหม
ฮะ
ลูกนี้ใช่ไหม
ใช่ลูกนี้แหละครับปืนกระบอกสั้นเขาแขนเนี่ย
120แล้ว
เจอป่ะ
แต่ยังไม่พบของกลาง
เอาปืน
เราถอยไปก่อน
ถอยก่อนดิถอยมาก่อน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 
พี่
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
พี่ผู้แจ้งไหม
ยัง
คนแจ้งใช่ไหม
ผู้แจ้ง
เป็นคนแจ้งใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะพี่เป็นคนแจ้งเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอยู่เฉยอยู่เฉยไอ้คุมตัวไว้
20แล้ว120แล้วแต่ยังไม่พบของกลาง
อาตมาลงมา
ขอโทษนะอาตมาไอ้หลวงพ่อนะ
เป็นพ่อ
ขอโทษนะ
โอเควันนี้นะครับเวลาประมาณ 15:05 น.นะครับได้รับแจ้งนะครับจากพลเมืองดีว่ามีเหตุยิงปืนขึ้นฟ้าที่บขส.หมอชิตนะครับตรวจสอบนะครับ รับแจ้งเบื้องต้นเนี่ยเป็นพระนะครับแต่จริงพระไม่ได้ทำอะไรเลยครับแล้วก็ มีนายบำรุงเกิดมีนะครับ ที่นั่งอยู่ตรงหลังรถกระบะเนี่ยนะครับก่อเหตุนะครับใช้ปืนอัดลมนะครับลักษณะเป็นปืน บีบีกันนะครับ นะ กระสุนเนี่ยเป็นแบบเล็กนะครับเป็นแบบอัดลมนะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ย นายบำรุงเถื่อนมีนะ อายุ เกิดวันที่ 28 มีนาปี 19 นะครับ อายุเท่าไหร่แล้ว 46 อายุ 46 ปีนะครับก็ใช้บีบีกันเนี่ยยิงปืนขึ้นฟ้า นะครับ ก็ ไม่ได้มีอะไรแค่นี้เองนะแล้วก็อ้างว่าพระเป็นคนยิงนะครับซึ่งจะสังเกตเห็นได้เลยว่า มันเป็นปืนอัดลมนะครับไม่ใช่อาวุธกระสุนปืนไม่ใช่อาวุธปืนแล้วก็ ไม่ได้มีเครื่องกระสุนปืนอย่างไรนะมีแค่นี้เอง ขึ้นไปแล้วก็ มีเสียงดังออกมานะครับ ก็จากการที่รับแจ้งจากประชาชนเบื้องต้นก็ขอบคุณนะครับพลเมืองดีแจ้งมานะครับแต่พิสูจน์ทราบแล้วเนี่ยเป็นปืนอัดลมนะครับ เดี๋ยวจะนำตัวเนี่ยไปทำประวัตินะครับแล้วก็ตรวจปัสสาวะนะครับหาสิ่งเสพติดต่อไปครับก็ดูแล้วเนี่ยทาง ผู้ก่อเหตุเนี่ยมีลักษณะคล้ายการเสพยาบ้าแล้วก็เมายานะครับ ไปตรวจ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ